อีกรอบหนึ่งแล้วด้วยนะครับ หนักหนักอยู่เพราะว่า มองมองไม่เห็นเหรอครับ ใช่เป็นเป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่เริ่มกลับมาพักผ่อนน้อยอีกรอบหนึ่งแล้วเพราะว่าพอเปลี่ยนเวลาการนอนปุ๊บกลับมาทีนี้นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยสิวขึ้นเต็มไปหมดเลยครับเซ็ง มันสิวมันชอบขึ้นด้วยไงครับตั้งแต่เป็นโควิดมามัน กินอะไรผิดนิดหน่อยก็เขาก็ขึ้นแล้ว คอ โอเคครับแค่แหบแหบ ตั้งแต่จบคอนเสิร์ตมามันพอดีว่ามันมีถ่ายซีรีส์แล้วในซีรีส์มันต้องตะโกนต้องแบบแหกปากนิดนึงมันก็เลยเจ็บอีกรอบนึงครับ ถ้ามันก็เลยเจ็บคออีกรอบหนึ่ง อือฮึ ก็เลยเลือกเพลงที่แบบอืมคิดว่า น่าจะไหว อะไรนะครับ สก็มันเป็นเพลงแรกๆที่ผมฝึกร้อง <laughs> ผมก็เลยน่าจะแบบคุ้นเคยมั้งครับไม่แน่ใจ ขอบคุณครับ ทำไมเงียบจังเลยอะครับไม่คุ้น ไม่เจอกันนานอะไรผมเราก็เพิ่งเจอกันในคอนเสิร์ตเปล่า เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอ้ถ้าถามว่าในคอนเสิร์ตเห็นป่ะเห็นทุกคนเลยครับ แต่ไม่เห็นพี่หญิงนะครับ อะไรนะครับ เสียงเสียงจากตรงไหน ไปญี่ปุ่นรอบนี้ก็ ไม่ได้แน่นขนาดนั้นครับแต่ว่าก็อยู่ยาวสองอาทิตย์เหมือนกันครับผม เออผมลืมของฝากไว้ที่ญี่ปุ่นด้วย ไม่ได้ไปครับไทม์ไลน์ทับกับตอนผมอยู่ที่ญี่ปุ่น ใช่ผมที่ญี่ปุ่น ของละครเวทีมันตั้งสิบห้าป่ะ สิบห้านั่นนะผมอยู่ญี่ปุ่นผมอยู่ตั้งแต่แปด กลับสิ้นเดือนเลยครับ เกือบเกือบสิ้นเดือนครับ กลับมาปุ๊บวันวันต่อมาคือถ่ายเลยถ่ายซีรีส์ถ่าย Shadow นั่นแหละบอกแล้วบอกแล้ว บอกว่าไปไม่ได้เพราะว่าเออเพราะว่าก็ชวนชวนอยู่น้องชวนไป ใจอะไรอ่ะ กินแค่ช็อกโกแลตข้างบนอ่ะ หวานไปนิดนึง อะไรนะครับเมื่อกี้ถามอะไรนะครับ ข้ามไปครับ อะไรนะครับเมื่อกี้แบบแบบ อ้าวเงียบ งอนอะไรอ่ะ อ๋อไม่น่าจะงอนเพราะว่าคุยกันแล้วครับผม ก็ก็ผมติดงานนะ ครับ ไม่ได้เช็คครับผม ทำไมอ๋อ มีข่าวอะไร อ๋อแต่เอออ๋อน้องบอกอยู่ ไม่ไม่ผมเล่นเกมตอนกลางคืนไงตอนกลางคืนก็จะแบบนั่งเล่นเกม อะไรนะครับ เห็นอยู่คืออะไรอ๋อ เห็นอยู่ในเกมได้ยังไง เห็นอยู่ในเกมได้ยังไงผมแบบ ปิดโหมดออฟไลน์ไม่มีใครเห็น ลงคอไปเลย โอ้โล่งเลย อะไรนะครับ ทำงานอ่ะถ้าเกิดว่าไปน่าจะไปเที่ยวเองมากกว่าครับผมอืมยกเว้นซะว่ามี day off ซึ่งไม่แน่ใจว่า day off วันไหนบ้างเพราะว่าสิ่งยังไม่ได้ดูตารางอย่างชัดเจนว่าว่าตอนไปญี่ปุ่นไปทำอะไรบ้างวันไหนบ้าง คือมีมีตารางคร่าวๆมาแล้วครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเขาต้องลง detail อีกทีนึง ขอบคุณครับ ได้ จะลงอวดว่าฉันอยู่ญี่ปุ่น อะไรนะครับ อ่าตอนนี้ดีลแอร์อยู่ครับ อะไรนะครับ ช่วงนี้ไม่มีงานที่เป็นความลับนะครับมีมีถ่าย Shadow อย่างเดียวเลยซึ่ง Shadow ก็ถ่าย เอ่อไม่ได้ น่าจะถ่ายไปอีก สองถึงสาม เดือนนะครับอยู่ประมาณค่อนข้าง ตึงเครียดนิดนึงเหมือนกันบทด้วยอะไรต่ออะไร อะไรนะครับ มีเดียทำไมนะ คิดว่าน่าจะแต่ว่ายังไม่บอกไม่ระบุเวลาดีกว่าครับอาจจะเป็นปีหน้าเพราะว่าเพราะว่าคิวปีนี้ก็คือแบบมันแน่นด้วยด้วยตารางถ่ายกลับมาจากญี่ปุ่นก็ถ่ายรัวๆอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีไทม์ไลน์ช่วงปลายปี อาจจะเป็นปีหน้าแต่ว่าขอไม่กำหนดแล้วกันว่าว่าจะเป็นเมื่อไหร่และ meet ก็คือ meet คือนั่งคุยกัน เราเราจะไม่ เราเราจะไม่ทำอะไรเราจะนั่งคุยกันแล้วนั่งบ่นกัน บ่นถึงเรื่องการใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยครับ หมายถึงตัวเองด้วยครับ อะไรนะครับ แต่นั่ง comedy เลยเหรอครับ เห็น ให้พูดไหม อะไรนะครับ เอามีตัวเลขมายืนยันไหมครับ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจอกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ถ่าย Shadow แล้วก็กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วค่อย ช่วงที่ไปญี่ปุ่นก็ไม่แน่ใจว่าว่าว่าแบบ น่าจะไม่มีไปส่งนะครับ เพราะมันเป็นรอบดึกมากพอสมควรอยู่เหมือนกัน ไม่อยู่ให้รักนะ รีบรีบกลับง่วง วันต่อมาถ่ายซีรีส์ต่ออีก พรุ่งนี้ก็ถ่ายถึงเที่ยงคืน ใช่ป่ะ ทำงานเหมือนเป็นหนี้เลย ก็ก็เป็นหนี้แหละ อะไรนะครับ ทุกคนใส่แมสแล้วแล้วสิ่งไม่ได้ยินเสียงอ่ะ อืม อาจจะต้องโปรเจกต์เสียงนิดนึงนะฮะ ไม่ได้เลี้ยงครับ ไม่ได้เลี้ยงเลยใช่ เอ่อมัฟฟินครับ เสือยืนหนึ่ง อะไรนะครับ เฉยๆอ่ะ ชอบมัฟฟินมากกว่า มา เราจะถ่าย story กัน เดี๋ยวพี่ๆทีมงานเขารอ
เดี๋ยวถ่าย story เสร็จแล้วมีกล้องกลางของงานถ่ายด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีใครที่จะให้ของน้อง ฝากส่งส่งมาด้านหน้า